สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณหญิงฝนมีของเล่นใหม่นะคะ พอดี เอฟ กระบองเพชร เป็นกระบองเพชรทางเพจหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบมันมันไม่ดีนะคะ แต่ว่าเขาคิดแค่ค่าขนส่ง นะคะ ชุดนี้เราเสียแค่ค่าขนส่งนะคะ แค่หกสิบบาท เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกลงกระถางกันนะ ดูซิมีอะไรบ้าง ทุกคนเขาห่อมาให้อย่างดีเลยดูสิ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง ทุกคน อันนี้เราแกะออกมาหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เราแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เขาแบบว่า อันนี้เขา เหมือนที่ที่ร้านเขาจะเอาทิ้ง แต่ก็เสียดายนะคะ ที่ ไปดูกัน เขาก็เลยบอกว่าอย่าทิ้ง เขารับได้นะคะ เราก็รับได้ ฝนก็รับได้นะคะ หกสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่กระถางกันใหม่นะคะ เราก็ปลูกแบบบ้านๆนะคะ ตามใจเราตามใจชอบ ที่เราอยากจะปลูกเลยนะ เดี๋ยวฝนจะจัดให้ดู เสร็จแล้วค่ะ นี่ ส่วนกระบองเพชรน้อยๆของคุณหญิงฝนนะ น่ารักตะมุตะมินะคะ ความสุขที่เราสร้างเองได้เนาะ กระบองเพชรหกสิบบาททุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ว่างแค่นี้แหละ ไม่ว่างแหละ บ๊ายบาย